น้ำคนแรงล้างตูดได้สบายเลยขี้หน่อยนะคะขอขี้หน่อยนะคะ
คอนเทนต์วิ่งเข้าหาคลินิกอีกแล้วค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าน้ำที่คลินิกไม่ไหลค่ะ ไม่ไหลแบบไม่ไหลทั้งวันเลย จนเราต้องเรียกการประปามา ซึ่งแบบมันเดือดร้อนมาก ก็เจอสองคนนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูนะ ว่าเขาพูดว่าอะไร
น้ำคนแรงล้างตูดได้สบายเลย
แล้วพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร ก็คือก็ต้องไปถ่ายหนักมาถูกปะ แล้วยังกล้ามาล้าง ตรงนี้อีก คือเราแบบไม่อายกันเลยเหรอ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงเรียนอนุบาลด้วยนึกออกไหมแล้วจังหวัดนี้ก็คือนางเพิ่งเห็นนะคะว่ามีกล้อง ก็ดูจะไม่สะทกสะท้านอะไรเลย หนำซ้ำยังพูดอีกว่า
ขอขี้หน่อยนะคะขอขี้หน่อยนะคะ
ก็คือ shot feel ไป 2-3 รอบไม่พอยังมีรอบที่ 4 อีกนะคะ <laughs> คือมันไม่ใช่สถานที่ที่จะแบบถ่ายหนักไง ไม่ไหวคุณก็เดินกลับบ้านไปสิ เพราะในละแวกนี้ก็จะไม่มีห้องน้ำด้วย ก็คือเขาไปถ่ายด้านข้างของคลินิกนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่โล่งและร้างค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ